ถ้าหากพูดรองเท้าลุยน้ำที่มีคุณภาพและมีดีไซน์สวยงามนั้น ต้องพลาดไม่ได้เลยที่จะพูดถึงแบรนด์ยอดฮิตอย่างคีนซึ่งสีมัดย้อมเป็นสีพิเศษ อีกทั้งยังมีวัสดุและเทคโนโลยีที่ดีกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุจากโพลีเอสเตอร์ในส่วนของสายรัดที่มีคุณสมบัติในการกันน้ำ การออกแบบพื้นรองเท้าชั้นบนแบบ Metatomical พร้อมเทคโนโลยี Clean Sport เอ็น เอ็กซ์ ที ที เอ็ม ช่วยป้องกันกลิ่นจากการสวมใส่และการใช้วัสดุจาก อี วาในรองเท้าชั้นกลางเพื่อช่วยรับแรงกระแทกครับ เจฟเฟอร์สันถือเป็นรองเท้ารุ่น signature ของแบรนด์ Native และเป็นหนึ่งในรองเท้าลุยน้ำที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากมีดีไซน์เป็นรองเท้า slip-on ที่สวมใส่ได้ง่าย มีรูระบายอากาศสำหรับลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ แห้งไวสามารถใส่ได้ในทุกโอกาสไม่ว่าจะใส่เป็นรองเท้า casual หรือใส่ไปเที่ยวทะเลโดยตัวรองเท้าผลิตจากโฟม อี วาซึ่งเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา มีคุณสมบัติกันน้ำอีกทั้งยังสามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้สบู่ล้างและเช็ดให้แห้งครับ The North Face เป็นแบรนด์ outerwear ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกาจึงมีเทคโนโลยีและการออกแบบที่มีคุณภาพอยู่เสมอ โดยรุ่น Activist Futurelight เป็นรุ่นที่ถูกจัดอยู่ในรองเท้าลุยน้ำสำหรับเดินป่า โดยมีเทคโนโลยี เอฟ ยู ที ยู อาร์ อี แอล ไอ จี เอช ที ที เอ็ม ที่ถูกพัฒนาขึ้น ซึ่งจะผลิตโครงสร้างเส้นใยของรองเท้าในระดับนาโน เพื่อการระบายอากาศที่ดีขึ้นกว่าเดิม โดยที่ไม่สูญเสียคุณสมบัติในการกันน้ำ นอกจากนี้ส่วนพื้นรองเท้าชั้นล่างทำจากยางที่มีความยืดหยุ่น และเสริมด้วยเทคโนโลยี อี เอ็กซ์ ที เอส ที เอ็ม เพื่อช่วยในการเกาะพื้นผิวครับ เตบ้ารุ่น Hurricane Verge เป็นรองเท้าลุยน้ำที่มีความคุ้มค่าเป็นอย่างมาก เพราะสามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นใส่เป็นรองเท้า casual รองเท้าไปทะเลหรือรองเท้าเดินป่าโดยพื้นรองเท้าชั้นบนใช้วัสดุจากอีว่าที่ไม่ดูดซับน้ำส่วนพื้นรองเท้าชั้นล่างใช้วัสดุจากยางเพื่อเพิ่มความทนทานและประสิทธิภาพในการยึดเกาะ นอกจากนี้ตัวสายรัดใช้วัสดุจากพลาสติกรีไซเคิลอย่างได้โพลีเอสเตอร์ที่มีคุณสมบัติแห้งเร็ว สวมใส่สบาย สามารถปรับระดับเพื่อให้สวมใส่ได้พอดี อีกทั้งมีหัวล็อกสายรัดที่สามารถใส่หรือถอดได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ Le Coq Sportif รุ่น แอล เอ Alma Mid T บวก R เป็นรองเท้าลุยน้ำสำหรับเดินป่าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแนวคิด Travel and Amp Rain จึงมีวัสดุและเทคโนโลยีที่ช่วยให้เคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว ทั้งยังกันน้ำกันฝนเบาสบายและระบายอากาศได้ดี โดยมีเทคโนโลยี Deodorizing Function ลดกลิ่นอับภายในรองเท้าเพื่อป้องกันไม่ให้เท้าอับชื้น มาพร้อมเชือกผูกที่สามารถรูดเข้าออกได้สะดวก รูปทรงกระชับสรีระเท้าสวมใส่ได้หลายสถานการณ์มีให้เลือกทั้งสีดำขาวน้ำเงินและเทา คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด